สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนครับวันนี้มาเจอกันในรายวิชาพละศึกษาครับ เรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้เป็นเรื่องของกีฬาครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาต่อครับในภาคที่สองครับ กีฬา นักเรียนชอบเล่นกีฬาอะไรเพราะอะไรครับ กีฬาเป็นกิจกรรมหรือการเล่น ในลักษณะที่มีกฎกติกาแน่นอนครับจุดมุ่งหมายของการเล่นกีฬามีหลายประการครับคือเล่นเพื่อสุขภาพนะครับเล่นเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินเล่นเพื่อเข้าร่วมกับกลุ่ม และเล่นเพื่อการแข่งขันชิงความเป็นเลิศในระดับต่างๆครับ หนึ่งครับประเภทของกีฬาครับกีฬาแบ่งออกเป็นสองประเภทคือหนึ่งกีฬาไทยครับ แบ่งได้เป็นประเภทบุคคล เช่น กระบี่กระบองมวยไทยนะครับ ประเภททีมเช่นเซปักตะกร้อตะกร้อลอดห่วงเป็นต้นครับ ต่อไปดูข้อที่สองครับกีฬาสากลครับ แบ่งได้เป็นประเภทบุคคลเช่น เทเบิลเทนนิส กีฬาเป็นต้นครับ ประเภททีม เช่นฟุตบอลวอลเลย์บอลนะครับ สองครับ การปฏิบัติเพื่อป้องกันอันตรายจากการเล่นกีฬาครับ ซึ่งการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยในการเล่นกีฬาสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ครับ หนึ่งเลยครับก่อนเริ่มเล่นกีฬาควรอบอุ่นร่างกายและเตรียมความพร้อมครับ สอง สวมเครื่องแต่งกายที่รัดกุมและเหมาะสมครับ ข้อสามเลยครับตรวจสอบสภาพอุปกรณ์และสนามให้เรียบร้อยครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ ปฏิบัติตามกฎกติกาและข้อตกลงในการเล่นกีฬาครับ ข้อที่ห้าครับ ขณะฝึกควรมีผู้สอนคอยดูแลอย่างใกล้ชิด หกครับ ควรเริ่มฝึกจากท่าที่ง่าย ไปหาท่าที่ยากขึ้นครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับหลังเล่นกีฬาเสร็จแล้วควรมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัวของร่างกายก่อนครับ ดูต่อไป ต่อไปเป็นใบงานครับ คำชี้แจงครับ ให้เรียนตอบคำถามต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับให้นักเรียนยกตัวอย่างกีฬามาหนึ่งอย่างครับ พร้อมกับอธิบายวิธีการเล่นครับ เอ่อหนึ่งข้อครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานและดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงด้วยครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ